ตอนนี้คัวคุมีสติกเกอร์ลายขายแล้วนะคะเพียงแค่ราคา35บาทหรือ50เรียญนั่นเองอย่าลืมมาช่วยกันอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ